สวัสดีครับทุกๆท่าน ยังจำกันได้ไหมเอ่ย นี่ก็ปีกว่าแล้วนะครับที่ผมได้ลาช่องไปอย่างถาวร ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาทำคลิปลงใหม่หรอกครับ แต่ที่ทำคลิปวันนี้เพื่อมาบอกข่าวดีกับทุกๆคนนะครับ เราไม่ได้ทำคลิปลง YouTube อีกแล้วครับ คือไม่ได้ลงในช่องนี้นะครับ แต่ว่าผมได้ไปเปิดเพจเพจหนึ่ง ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับแอนิเมชัน ซึ่งตอนนี้เพิ่งจะปั้นได้ไม่นานเองครับ อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องและทุกๆคนไปติดตามเพจนะครับ แนวสไตล์การ์ตูนเราได้ปรับเปลี่ยนไปตามวัยครับ นี่ครับหน้าตาของเพจครับ มีชื่อว่า PPY Animation นะครับ หน้าตาเพจจะเป็นอย่างนี้เลย เราพามารีวิวเพจหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่จะเป็นการ์ตูนที่ผมจะทำนะครับ เพิ่งลงไปเมื่อตอนเย็นๆนี่เองครับ ไม่เชิงเย็นนะครับ มืดมืดหน่อย ชื่อว่า2ปอนด์ออนทัวร์นะครับ สามารถลองรับชมกันได้ ส่วนนี้ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ลงคลิปเล่นๆ เห็นไหมครับ หน้าตาผมเอง เมื่อผมมาวาดเป็นการ์ตูน หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ แหม วาดตัวเองไม่หล่อได้ไงวะเนาะ <laughs> อันนี้การ์ตูนนะครับ เดี๋ยวดูหน้าตาของผมแบบ นี่ครับ เห็นไหม หล่อ ไม่หล่อได้ไงอะ แหม พอหอมปากหอมคอครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นมิสเตอร์ดอง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำต่อหรือเปล่า เพราะผมว่าจะยกเลิกการทำการ์ตูนเรื่องนี้ ไม่มีอะไรมาก ส่วนนี้ครับ ก็เป็นการ์ตูนเล็กๆน้อยๆ สร้างรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆ แต่ตอนนี้ก็คือกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆครับ <laughs> พอหอมปากหอมคอครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็แค่ภาพประกอบเฉยๆ ต่อไปครับ มาดูนี่ครับ มวยไทยปะทะกังฟู ซึ่งคนที่เข้ามาดูสามารถมารับชมได้นะครับ เข้ามาติดตามกันให้เยอะๆเลยนะครับ เพจเราจะได้เติบโตไป แล้วมีการ์ตูนคุณภาพมากขึ้น การ์ตูนจะถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ จากที่วาดได้ห่วยจะพยายามวาดให้สวย ให้เข้าถึงทุกเพศทุกวัยครับ จะไม่เข้าข้างเพศใดวัยใดวัยหนึ่งครับ ดูครับ พาเพื่อนฝูง พาทุกคนที่รู้จักมาติดตามกันเยอะๆนะครับ เอาให้ถึงแสนซับล้านซับกันไปเลย โอ้ พูดได้น่าตื่นเต้นมาก โอเคครับ บ๊ายบาย